สิพาไปเบิ่งตลาดกลางคืน ตลาดสวรรค์กลางคืน สะหวันนะเขด อืม ตัวเมืองสะหวันนะเขด เขตเมืองเก่า อืม บรรยากาศ บรรยากาศเขตเมืองเก่า อยู่นี่จะเป็นเซ็นเตอร์พอยต์ เซ็นเตอร์พอยต์ของแขวงสะหวันนะเขด อืม จะเห็นบรรยากาศรวมๆ ถ้าบ่มีโควิดแถวนี้มันจะครึกครื้นหลายเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เขาเจ้าปิดกิจการหลาย ญ้อนโควิด ญ้อนพยาธิโควิด บรรยากาศยังมิดเงียบอยู่ มื้อนี้เป็นมื้อสิ้นปี แต่ว่าตลาดก็เลยว่าคนบ่หลาย บ่รู้ว่าสิมีแม่ค้าหรือบ่ เออ แต่ว่าแนวใดก็อยากให้เบิ่งชมวิวไป มิดเงียบ เงียบเหงา ชมภาพบรรยากาศตัวเมืองเอา บ่มีแม่ค้าลงมาเลยมื้อนี้ มันเป็นวันที่สามสิบเอ็ด เดือนธันวา มื้อแลงเคาน์ดาวน์ บรรยากาศรวมๆ อืม บ่มีแม่ค้าลงมาเลย โอ้ โชคดียังมีร้านเครป เราตั้งใจว่าสิมาซื้อเครปกัน อืม ร้านเครปขาประจำ ใครสนใจก็ลองมาเนาะ หมูยองพริกเผา เครปร้อนๆ เครปร้อนๆ ถ่ายรูป ถ่ายร้านแหน่เด้อ <laughs> สิรีวิวร้านให้ วิธีเฮ็ดเครป เครปกรอบ เครปกรอบ เครปแซ่บ เครปแซ่บสะหวันนะเขด ต้องแม่นร้านนี้เนาะ อันนี้พริกเผาบ่ อืม ใส่พริกเผา ตัวที่เราสั่งแม่นหมูหยองพริกเผา ราคาย่อมเยาเด้อ ไผมานี่ ไผมาสะหวันนะเขต มาอุดหนุนได้ ตลาดสะหวันกลางคืน หือ ใส่พริกเผา อืม ใส่หมูหยองอีก หมูหยองยั่วๆ ใส่หลายแม่ค้านี่ สุดยอดเลย ซื้อไปเทื่อหนึ่งแล้วติดใจ มาอีกรอบสอง มีปูอัดพร้อม บ่ได้เคาน์ดาวน์แล้วเนาะ
บ่
<laughs> มื้อนี้ย่างมาแล้วว่าคนก็บ่หลาย
ปิดหมด
เออ เขาเจ้าปิดเบิด
นัดกันปิด
อืม ไผก็สิเคาน์ดาวน์เด้อมื้อแลงนี่ ตั้งใจมาซื้อเครปก็พอดีว่าใครแต่ร้านเครปเปิดว่ะ <laughs> แนมมาคือว่าเปิดอยู่บ่
คันอยู่นี่บ่เปิดมาร้านตัวนี้ก็ได้
อ๋อ ข้างโรงเรียนนี่เนาะ
แม่
อืม ปกติลูกสาวเพิ่นมักซื้อแต่เครปอันน่ะ
ไปเที่ยวนี่
เครปเย็น แล้วมื้อนั้นเรามาซื้อเครปตัวนี้ลองเบิ่งแล้วคือว่าแซ่บหั้นนะ เป็ตตี้ก็สิเอาบ่ สิเอาเครปหยัง เครปเย็น เครปเย็น เครปตัวใด ยั่วๆยั่วๆ สั่งสองอย่าง สั่งกล้วยหอม สั่งกล้วยหอมช็อกโกพร้อมเนาะ จะมีเครปเย็นกับเครปกรอบ อืม อันนี้แม่นเครปกรอบ แต่ว่าจักหน่อยแม่ค้าเพิ่นสิเฮ็ดเครปเย็นให้ เครปกรอบ บราวนี่ช็อกโก้ จับมันนำเพิ่นไปลูก เออ ใจเย็น เปิดพัดลมใส่อีกเนาะ โอเค สำเร็จ อันนี้มันเคฟ เคฟเย็น ส่วนหลายเด็กน้อยจะมักตัวนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
วิปครีม
อืม วิครีม ใส่กล้วย แม่ค้าบ่ได้ไปขายข้าวดาวแม่ค้านี่ <laughs> อันนี้ช็อกโกแลตเนาะ ตัวเย็นนี่สิเฮ็ดง่ายกว่าเนาะ มันมี เพราะว่ามันมีตัวนี้สำเร็จรูปแล้ว สำเร็จ ได้มาแล้วเนาะ ฮ้อนๆ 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 ช็อกโกแลตฮ้อน
เพื่อน
โดย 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 มาลองชิมเบิ่งบาดนี้ เครปกรอบ เครปกรอบ กรอบแท้บ่ ฟังเสียง แซ่บ
จำทาน
เค็มหวานบ่
เอ๊ะเดี๋ยวชอบมากเลยเนี่ย
แซ่บแซ่บเค็มหวานเบิ่งมาเบิ่งเค็มหวาน
อาหม่ำเลยค่ะ
นี่เป็นเค็มหวาน เค็บแซ่บเค็บแซ่บ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าสิพาไปเลาะใหม่ บาย บ๊ายบายกับเคปโชคดีปีใหม่